สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเฟิร์นกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้กันในหน่วยของสนุกกับตัวเลข แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน วันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ขอแอบใบ้นิดนึงนะคะ ในนิทานจะมีตัวเลขมากมายเลยค่ะ น่าสนใจมากๆเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ฟังนิทานเรื่อง ครอบครัวตัวเลข เรื่อง กิ่งไผ่ เอกคณาปราชญ์ ภาพ ศิลาศรีมาลา เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส มีสมาชิกใหม่กำลังเดินทางมายังป่าตัวเลขแสนสุข ยีราฟหนึ่งตัวมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ ตกลงมาจากฟ้า ยีราฟอยากรู้ว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร เป็ดสองตัวกำลังเล่นน้ำชื่นใจ เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ ตกลงมาจากฟ้า เป็ดสองตัวก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร ช้างสามตัวกำลังเล่นวิ่งไล่จับ เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ ตกลงมาจากฟ้า ช้างสามตัวก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร นกกระยางสี่ตัวกำลังออกกำลังกาย เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ ตกลงมาจากฟ้า นกกระยางสี่ตัวก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร สิงโตห้าตัวกำลังฝึกคำรามเสียงดังก้องป่า เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ ตกลงมาจากฟ้า สิงโตห้าตัวอยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร หมีหกตัวกำลังเล่นซ่อนหา เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ ตกลงมาจากฟ้า หมีหกตัวก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร กบเจ็ดตัวกำลังร้องเพลงสบายใจ เมื่อมองขึ้นไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ ตกลงมาจากฟ้า กบเจ็ดตัวก็อยากรู้เหมือนกันว่า สิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร นกแปดตัวกำลังบินอยู่บนฟ้า เมื่อมองขึ้นไป เห็นอะไรก็ไม่รู้ ตกลงมา นกแปดตัวก็อยากรู้เหมือนกันว่า สิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร แล้วอะไรก็ไม่รู้ ก็ตกลงมาค้างอยู่บนต้นไม้ใหญ่ ลิงจอมซนเก้าตัวที่อยู่บนต้นไม้ใหญ่ ก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร พวกมันจึงช่วยกันเขย่า เขย่า เขย่า เขย่าต้นไม้ จนกระทั่ง โครม ไข่ฟองใหญ่หล่นลงมา น้องๆ ลองเดาสูตรสิว่าไข่ฟองนี้เป็นไข่ของตัวอะไร อ๋อ มังกรน้อยนี่เอง ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวตัวเลขจ้า
เป็นอย่างไรบ้างคะนิทานที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้สนุกไหมเอ่ย ค่ะ ในนิทานเด็กๆก็จะเห็นตัวเลขมากมายเลยใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วยของสนุกกับตัวเลข ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว เราไปกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพแรกนะคะเด็กๆ ในภาพมียีราฟทั้งหมดกี่ตัวคะ หนึ่งตัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ และข้างๆยีราฟก็จะเป็นเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพของช้างนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามานับช้างไปพร้อมๆกันนะคะ ช้างตัวที่หนึ่ง ช้างตัวที่สอง เก่งมากเลยค่ะ มีช้างทั้งหมดสองตัว และมีเลขสองอยู่ข้างๆค่ะ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพของหมีแพนด้า เรามานับหมีแพนด้ากันนะคะว่าจะมีทั้งหมดกี่ตัว มีแพนด้าตัวที่หนึ่ง มีแพนด้าตัวที่สอง และมีแพนด้าตัวที่สาม เก่งมากเลยค่ะ เรามีแพนด้าทั้งหมดสามตัว และตัวเลขด้านข้างก็จะเป็นเลขสามนั่นเองค่ะเด็กๆ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพของม้าน้ำ เรามานับม้าน้ำไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ม้าน้ำตัวที่หนึ่ง ม้าน้ำตัวที่สอง ม้าน้ำตัวที่สาม และม้าน้ำตัวที่สี่ เรามีม้าน้ำทั้งหมดสี่ตัว และตัวเลขที่อยู่ข้างๆก็คือเลขสี่นั่นเองค่ะเด็กๆ ภาพต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพของ ปลาวาฬ เรามานับปลาวาฬไปพร้อมๆกันนะคะ ปลาวาฬตัวที่หนึ่ง ปลาวาฬตัวที่สอง ปลาวาฬตัวที่สาม ปลาวาฬตัวที่สี่ และปลาวาฬตัวที่ห้า เรามีปลาวาฬทั้งหมดห้าตัว และข้างๆปลาวาฬก็จะมีเลขห้านะคะเด็กๆ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพของปลาหมึก มานับปลาหมึกไปพร้อมๆกันนะคะ ปลาหมึกตัวที่หนึ่ง ปลาหมึกตัวที่สอง ปลาหมึกตัวที่สาม ปลาหมึกตัวที่สี่ ปลาหมึกตัวที่ห้า ปลาหมึกตัวที่หก ใช่แล้วค่ะ เรามีปลาหมึกทั้งหมดหกตัว และด้านข้างของปลาหมึกก็คือเลขหกนั่นเองค่ะเด็กๆ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพของแกะสีขาวน่ารักมากเลยค่ะ เรามานับแกะไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ แกะตัวที่หนึ่ง แกะตัวที่สอง แกะตัวที่สาม แกะตัวที่สี่ แกะตัวที่ห้า แกะตัวที่หก แกะตัวที่เจ็ด ใช่แล้วค่ะ เรามีแกะทั้งหมดเจ็ดตัว และมีเลขเจ็ดอยู่ข้างๆแกะด้วยนะคะเด็กๆ ภาพต่อไปนะคะ ก็จะเป็นภาพของปลา เรามานับปลาไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว ปลาตัวที่หนึ่ง ปลาตัวที่สอง ปลาตัวที่สาม ปลาตัวที่สี่ ปลาตัวที่ห้า ปลาตัวที่หก ปลาตัวที่เจ็ด และปลาตัวที่แปด เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เรามีปลาทั้งหมดแปดตัว และมีเลขแปดอยู่ข้างๆปลาด้วยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ก็จะเป็นภาพของ กระต่าย เรามานับกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะมีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัว กระต่ายตัวที่หนึ่ง กระต่ายตัวที่สอง กระต่ายตัวที่สาม กระต่ายตัวที่สี่ กระต่ายตัวที่ห้า กระต่ายตัวที่หก กระต่ายตัวที่เจ็ด กระต่ายตัวที่แปด และกระต่ายตัวที่เก้า เยอะมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ และในภาพก็มีเลขเก้าอยู่ข้างๆกระต่ายนะคะเด็กๆ ภาพสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นภาพของ กุ้ง เรามานับกุ้งกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ว่าจะมีกุ้งกี่ตัวนะ กุ้งตัวที่หนึ่ง กุ้งตัวที่สอง กุ้งตัวที่สาม กุ้งตัวที่สี่ กุ้งตัวที่ห้า กุ้งตัวที่หก กุ้งตัวที่เจ็ด กุ้งตัวที่แปด กุ้งตัวที่เก้า และกุ้งตัวที่สิบ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เรามีกุ้งทั้งหมดสิบตัว และมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ นั่นก็คือ เลขสิบนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ กิจกรรมของวันนี้ก็คือให้เด็กๆนับจำนวนสิ่งของภายในบ้าน ของอะไรก็ได้เลยนะคะ ที่เด็กๆสามารถหาได้ และให้ผู้ปกครองถ่ายคลิป เด็กๆขณะที่กำลังนับจำนวนสิ่งของภายในบ้าน และส่งเข้ามาทางไลน์กันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ